เรากำลังจะไปเปิดรายการครัวคุณต๋อยยกทัพที่จังหวัดอุดรนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณณเดชน์ คุกิมิยะไปด้วย
เออโอ้
นะฮะไม่น่าแอคคุณแล้วทานนี่ทานกาแฟยังครับ
ทานแล้วแล้วก็ไม่ชอบเลี้ยงกาแฟใคร
โอ้โห
<laughs> ไปติดรู้เยอะซะแล้ว จะบอกว่า <laughs> คุณไตรภพ เดี๋ยวต้องถามว่าตูดไปไหน อ๋อ ตูดแมนยา อ้าว
อ้าวเหี้ยแล้วพี่โก้อันนี้มึงขโมยตูดเข้ามากินแล้ว
น้อง ตูดแมนยา น้องครับ
ขอยืมวลีคุณณวัฒน์ครับแชร์เลยแชร์เลยแชร์
แทบ
แชร์ไปแชร์ไป
แชร์ไปแชร์ไป
แชร์ไปเยอะ
คุณครับไปไหนกันเนี่ยครับ
ไปไหนก็ได้โตแล้ว โตแล้วไปไหนก็ได้
ไปไหนคุณไปไหนคุณไปไหนไปไหนไปไหนวุ่นวายมากเลย
ก็บอกแล้วไปไหนก็ได้โตแล้ว
นี่มีไมค์ไม่ต้องตะโกนดังขนาดนั้นไม่ต้อง
เรากำลังจะไปเปิดรายการครัวคุณต๋อยยกทัพที่จังหวัดอุดร นะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณณเดชน์ คุกิมิยะไปด้วย
เออโอ้
นะฮะไม่น่าแอคคุณไม่น่าแอค นะฮะ ไปเปิดครัวคุณต๋อยยกทัพ
ที่อุดร
อันนี้เป็นอีสานครั้งแรกที่ไกลที่สุดนะใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นการไปแบบไปยกทัพไกล
ไปโคราชมาคราวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ไกล
แต่ว่ายังไม่ไกลไง อันนั้นแค่ขับรถ
ไม่ได้ไม่เอาผมไปเครื่องบินเอาคุณขับรถเหรอ
อ๋อเอาไปฮอเหรอใช่ใช่
คุณไปฮอไปฮอ
ไปฮอซะแล้ว
เฮ้ยนี่ยังรักขับรถอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยคุณยังขับรถไปโคราชอยู่เหรอ
เหรอ
ไปติดรวยกันซะแล้วไปติดรวยกันซะแล้วไปติดสบายกันซะแล้ว
ออกไปทางด้านนั้น
ตายแล้ว
ไอ้เรื่องรวยจนเนี่ยไม่ได้สำคัญหรอก
ฮะ
แต่ถ้าเลือกได้
แต่อาไปฮะไปฮอ
เลือกได้เรื่องอะไรครับขอเลือกรวย ขอเลือกรวย คนเราเนี่ยไปฟังได้ทุกคนเลยเฮ้ยคนเรารวยจนนี่ไม่สำคัญนะ
ครับ
อย่าไปโน่นอย่าไปนี่ถ้าเลือกได้ถ้าเลือกอะไรครับขอเลือกรวย
เรื่องรวย คนเรามีเรื่องเสียใจอยู่สองอย่างอ่ะ
อะไร
คือไม่มีเงินแต่ยังไม่ตาย กับอย่างหนึ่งคือมีเงินเยอะแต่ตายไปแล้วไม่ได้ใช้เงิน
แล้วตาย
คุณเลือกอะไรคุณเลือกแบบไหน
โอ้โห
คุณโก้เลือกแบบไหน
ขอมีเงินแล้วก็ไม่ตายได้ไหม
แต่แปลกไหม ไม่ได้แม้แต่ถ้าในสองอย่างแต่คนก็ยังเลือกว่าไม่มีเงินแต่ยังอยู่ไง
ยังอยู่
แต่แปลกนะตอนนี้ยอมเลือกไม่มีเงินเห็นไหมว่าจริงๆแล้วทางเลือกทั้งหลายเนี่ยมันเป็นกลไกหมดเลยนะ
ใช่ครับ
มันเป็นระบบกลไกหมดเลย
ครับ
แย่จริงๆทานแล้วแล้วก็ไม่ชอบเลี้ยงกาแฟใคร
แล้วทานนี่ทานกาแฟยังครับ
โอ้โห โอ้มีผมไม่คนเดียว
คือ
โอ้ตายแล้ว
ไม่ทัน
นอกจากทานแล้วยังไม่พอยังไม่ชอบเลี้ยงกาแฟใคร
ไปติดรู้เยอะซะแล้ว
ไม่เอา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 
เอาครับเอา
กิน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 
กะแอมนี่หมายความว่าต้องการ
โอ้นี่โชคดีมากเลยนะ
ทำไมครับ
ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีตังค์เลย
โอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูออกไปก่อนแล้วเบิกบริษัท
เอา ไม่เอาเบิกบริษัทแล้วแพงค่ากาแฟคราวที่แล้วมันเบิกบริษัทไป 20,000 บาทโอ้โหกาแฟแพงมากนี่มันมีร้านนี้กับร้านนู้นเอาร้านไหน
กาแฟ 20,000
เอาร้านนู้น
เอาร้านนู้นนั่นไงนึกแล้ว Black Canyon เห็นป่ะ ก็นี่ที่นี่ก็มี Black Canyon นี่ดีนะครับ
ครับ
ยังไงครับ
ผมบอกให้ท่านผู้ชมฟังก่อนเลยนะครับ น้องคนนี้อยู่มา18 ปี
โอ้
18 ปี
กับแบล็คอยู่ตั้งแต่ตอนยังเด็กๆเลย
ตั้งแต่เด็กอะ
โอ้โห
ใช่ตอนนี้พอโตแล้วแล้วถามว่าทำไมไม่ไปซื่อสัตย์กับแบล็คแคนยอนมากเหรอเปล่าไปไม่เป็นไปไม่เป็นนะครับ
เพราะอะไร <laughs> คือถ้าออกนอกรั้วเนี่ยหลง
ไม่ได้เลยออกนี่หลงนะเอาจะเอาอะไรบอกเขาเลย
ผมเอา เบอร์โทรได้ไหมครับผม
เอาใจ
โอ้โหตะกร้าขำครับ
ขำใช้ได้
ช
เมกาโน่ร้อนเมกาโน่ร้อน
อบอะไรลาเต้ ลาเต้ร้อนของหนูละ
ถ้าโทษนะครับแต่โทษนะครับหัวสูงนะมึง หัวสูงนะ
<laughs> ตากล้องหัวสูง ลาเต้ร้อนของหนูลาก่อน
เฮ้ยไม่ใช่เลยครับคุณเอาอะไร
เฮ้ยเอาเร็วๆเขาจะได้ทำ
เอาของหนูเอาเย็นครับ
ได้ค่ะ
มาแล้ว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 
ตอนนี้พอกาแฟมา เฮ้ยไม่หน่อยพอกาแฟมาทุกคนแยกย้ายนะครับไม่มีใครสนใจผมอีกแล้ว
ฮะ ไม่ <laughs> เนี่ยฮะคนจ่ายไม่ได้กินคนกินไม่ได้จ่าย
เห็นไหมมีแต่คนดีอยู่คนเดียวครับ
ไป อาขา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไปไหนก็ไป
ขอบคุณนะครับ ก็หลังจากที่เรากินกาแฟเรียบร้อยนะครับ คุณไตรภพลิมพัฒน์เลี้ยงกาแฟเรา <laughs> ซึ่งเขาก็เลี้ยงเป็นประจำอยู่แล้วนะทุกจังหวัดทุกที่ เดี๋ยวเจอกันอุดร จุ๊บจุ๊บ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอุดรธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่ะ
ถึงเดี๋ยวนี้เลยครับ
ถึงแล้ว
ถึงเรื่องนี้โอ้ยตอนแรกจะไปเชียงรายนะครับ
ถึงแล้วเรียบร้อย ไม่เรามาผิดใช่ไหม
มาผิดเลยครับ
มาผิด
ก็ตอนแรกที่เช็คไปบอกเขาก็ถามว่าไปไหนบอกเขาเชียงราย
อ่า อ๋อ
คือความที่ชินไง
อาทิตย์สวัสดีครับนี่อาทิตย์มาแล้วอาทิตย์มาแล้ว
ไอ้นี่
อาทิตย์
ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าคุณไตรภพ
อาทิตย์มาแล้ว อาทิตย์มาแล้ว
จะมารอที่นี่นะฮะ
อาทิตย์สวัสดีครับ
ตอนนี้ยังไม่ตลกเพราะว่ารถจะไม่มา
อ้าว อ๋อ
เดี๋ยวแนะนำก่อนอันนี้คุณก่อเกียรติลิมพัฒน์
นี่ฮะ
นี่คุณก่อเกียรติลิมพัฒน์
ครับ
ไม่เกี่ยวตอนนี้
กำลังยุ่งงานอยู่กำลังยุ่งงานอยู่ นะฮะเราถึงอุดรที่เรียบร้อยแล้วพี่ฮะ
โอ้ย ขามาฝนตกนึกว่าแบบ ไม่ได้มาแล้ว ก็ถึงเรียบร้อย
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาพวกอาหารท้องถิ่นกินเป็นอาหารอีสานแบบแซ่บๆอ่ะ
นะอันนี้ไม่ต้องพูดเจอพูดจาเยอะเจอที่ร้านเดี๋ยวดูว่ามีอะไรกินบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรคุณนก
บอก <laughs> ครับเราจะมาดูเฉยๆว่า
ว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ผมไม่อยากจะพูดนะครับ
พู
ร้านนี้กับผมเนี่ยนะ
ดหน่อย ครับ
18 ปีแล้ว
อุ้ยรู้จักกันเหรอฮะ
ไม่ ผมได้ข่าวเข้ามา18 ปี
เอา 18 ปีถูกได้ข่าวไม่น่าพูดนะครับผมพูดถึง
อ๋อเลยไม่ต้อง
แม่นี่หมูยอป่ะ
ได้ข่าวไม่น่าบอกครับ
นี่เจ้าของอยู่นี่
โอ้เจ้าของชื่ออะไรครับ
นี่เจ๊นี่
เอาอันไหนเป็นลาบหรือเป็นเปล่า
เจ๊ดี
คือกินแล้วรวย
ๆถ้าเรากิน
อ๋อ
นี่คือคนกินรวยเจ๊ก็ยังอยู่อย่างเงี้ยเจ๊ก็ยังอยู่อย่างเงี้ย
เปล่าๆ กินแบบเด็กๆ แม่
โอ้ยเขินนะพี่อ๋อ
อะไรอ่ะ
หมูยอ
เฮ้ย หมูยอ
หมูยอก็เขินไง
อ๋อหมูยอ มันจะไม่สดชื่นนะถ้าเรา
อันไหน นี่โต๊ะใคร
โต๊ะเราป่ะ
โต๊ะเราอ่ะ
เดี๋ยวเรายกไปเอง
เอ้ยเดี๋ยวยกไปให้
เดี๋ยวยกไปให้เดี๋ยวได้ยกทั้งจานเนี่ยไม่ได้ยกเป็นชิ้น
นะฮะเดี๋ยวยกไปให้ โอ้โห
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ไม่ใช่ จะบอกว่า <laughs> ไม่ใช่อันนี้มันบางกรอบ
มันบางไงวะ
แต่ว่าประเด็นคือ
เหรอ อ๋อจะขโมยตูด
คุณไตรภพ เดี๋ยวต้องถามว่าตูดไปไหน
พี่โก้มีอีกอันไหมเด็ดให้หน่อย
มันมีตัวเดียวนี่ตูดมีตัวเดียว
อ๋อ
ตูดแมนยา ไป
ไป
จบก่อน
ไก่ย่างมาแล้วครับอา
อะไรมาแล้วนะ
ไก่ย่าง
อ้าว
ไม่รู้
เดี๋ยวนะอันนี้
คือเดี๋ยวมันเยอะมากเลย
เหี้ยแล้วพี่โก้อันนี้มึงขโมยตูดเข้ามากินแล้ว
น้อง แมนยา น้องครับไก่ย่างมาแล้ว
เร็ว กะว่า
อยู่แล้วแต่จะเล่นผม
กะจะเล่นอาว่าเอ้ยตูดไก่ไปไหนวะ
แล้วไม่รู้ว่าโต๊ะใครนะเรากินตูดไปแล้ว
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ
กินตีนด้วยไม่ใช่กินธรรมดากินตีนด้วย
อยู่กันที่ไหนอ่ะ
อยู่กันที่เซ็นทรัลอุดรครับผม
ใช่
เราก็จะลองไปเดินดูว่า
เราอยู่ในงาน
ครัวคุณต๋อยยกทัพนะ
ครัวคุณต๋อยยกทัพ
เรานี้เราบุกอุดรตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่2
ฮะ
พฤษภาคม
มาดูกันว่าคนเยอะมากมาย
โอ้โหดูเดี๋ยวไม่น่าเชื่อเลยนี่เห็นแล้วชื่นใจนี่
โอ้ชื่นใจอ่ะ
มาดู
พ่อแม่พี่น้องทั้งนั้นเนี่ยญาติเราทั้งนั้นเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะญาติเราทั้งนั้นเลย
นี่ฮะ ใช่ครับ
เราก็จะมาเริ่มต้นเลยบอกว่าร้านอะไรเป็นร้านอะไรบ้างไหนจากตรงไหนแอม
ค่ะในโซนนี้เลย
นี่เลยนี่ร้านนา
อันนี้เป็นอาหารเหนือร้านนี้เป็นร้านที่ทีเด็ดก็คือตัวไส้อั่วค็อกเทลอันนี้
ใช่
นี่
ไส้อั่วเบบีของเขาอร่อยที่สุด
ใช
และเป็น่เจ้าแรกที่เริ่มทำตอนแรกไปถามว่าทำไมถึงทำไส้อั่วเบบี
ทำไมครับ
มันมีเหตุผล
เพราะอะไรครับ
ยังไงครับ
เขาหาไอ้ไส้ใหญ่ๆไม่เจอ
อ๋อ
เขาเลยไปเอาไส้เล็กจิ๊ดเดียวมาทำแต่ผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับและความนิยมอย่างยิ่ง
ฮะ ครับ
ครับ
ในกรุงเทพเนี่ยร้านนาเนี่ยดังมากๆวันนี้เราส่งมานี่เลยยกมาถึงอุดรธานี
ฮะ
โอ้จากภาคเหนือเลยเนาะ
ครับ ใช่เซ็นทรัลอุดรเลยมานี่เลยมาเลยเห็นไหมเห็นพ่อแม่พี่น้องของเราไหม
นี่เจ้าของร้านครัวรสหนึ่ง
นี่ครัวรสหนึ่งโอ้โหร้านนี้
โอ้
นี่ครัวหนึ่ง
กล้าพูดเลยร้านนี้กล้า
อันนี้ครัว
ปลาหมึก
พูด
รสหนึ่ง
อย่างเต็มใจว่าปลาหมึกที่นี่
ใช่เลยครับ
น้ำจิ้มของเขานะสุดติ่งกระดิ่งแมวทั้งประเทศนี้ต้องให้น้ำจิ้มของเขาเลย
อร่อย อ๋อหยิบอันหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ของครัวรสหนึ่งต้องให้เลยให้ใจนี่ดิ
และดู บ้านนี้นะคางปลาหมึกคางปลาหมึก
นี่
นี่ดูสวยไหมสวยเลยอ่ะแล้วย่างแล้วดูน้ำจิ้มเขาดิดูน้ำจิ้มนะของครัวรสหนึ่งก็
นี่เห็นสีเหลืองๆอย่างนี้เพราะเขาเรียกกันว่าปลาหมึกแสงจันทร์
ใช่ครับ
อ๋อ
แสงจันทร์
มันอาบแสงจันทร์ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหกุ้งอ่ะ
โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ทั้งกุ้งแก้วกุ้งอบกุ้งหวาน
พี่น้องไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลแต่วันนี้เราเอาทะเลมาฝากให้
อ่า
ยก
ถึงที่นี่
ใช
ทะเลมาให้
เรายกทะเลมาถึงที่นี่เพราะฉะนั้นพี่น้องมาที่นี่กันได้เลยและรับรองว่าถ้าครัว
่
นี่ไง
รสหนึ่งทำยังไงก็อร่อย
ครับ
ใช่ น้ำจิ้มมีสองแบบให้เลือกก็คือออกแนวหวานนิดนึงกับซีฟู้ดแบบเปรี้ยวแซ่บ
คุณภาพ
อ่
นี
แหมถ้าคุณ
า
่
ดกต้องเปรี้ยวแซ่บ
ต้อง
ถ้าหวานหวานต้องนี่เลยคุณแอมนะฮะคุณแอมออกไปแนวหวานขอบคุณมากค่ะคุณนุช
<laughs> อ่า
นี่ครับโอ้โห
นี่ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเสรีทอง โอ้โหมาเองเจ้าของมาเองเลย
ครับ
ถ้าพูดถึงลูกชิ้นต้องบอกเลยว่าเสรีทอง
ใช่ฮะ
ถ้าถามว่าในย่านรามคำแหงร้านที่เป็นลูกชิ้นและอร่อยที่สุดก็คือเนี่ยรามคำแหง24 เสรี
ใช่
อ่า
ทองเลย
ใช่
เลยน้ำจิ้มก็อร่อยแซ่บ
นี่และเจ้าของมาเอง
เจ้าของหล่อมาก
น่ารักมากเจ้าของ
เจ้าของหล่อมาก
หล่อมากแต่มีเมียแล้ว
ไอ
พวก้เราสามคนยังไม่มี
ไม่
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
ฮะ
จริงเหรอ
มี แล้วเหรอมีแล้วเหรอ
มีแล้วเหมือนกัน
ว่ามีแล้วว่าแย่จัง
ไม่น่าใช่
ไม่น่าเลยไม่น่าพลาดเลยเวลาที่ครัวคุณต๋อยยกทัพไปที่ไหนก็ตามเสรีทองไปด้วยทุกครั้ง
<laughs> ครับ
ไม่ใช่เขาขอเรานะครับเราขอเขา
เชิญเชิญ
เพราะผมเห็นว่ามันเป็นของที่มีคุณค่าและมีคุณภาพ
ครับ
คนตั้งใจทำขนาดนี้สะอาดขนาดนี้ถ้ามันไม่ดีเวลาส่งฟ้องผมจะให้อัยการจัดการ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ให้
อันนี้
ไม่ใช่
อัยการครับ
ภรรยาเขาครับจะเป็นอัยการ
อภรรยาเขานะครับโอเคครับขอบคุณมากลูกขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่เราไปทานขนมอินเทรนด์ไหมอุ้ยข้าวเหนียวมะม่วง
มากครับ ไหนอ่ะ เบิร์ด
กำลัง
เดี๋ยวต่อไปจะพาไปกินโอมากาเสะ
เดี๋ยวเบิร์ดกระโหลกเลย
โอมากาเสะเป็นแบบปั้นสดปั้นสด
นี่โอมากาเสะโอมากาเสะ
โอมากาเสะนี่
นี่แหละโอมากาเสะอันนี้
เอาเหรอ
เขาเรียกโอมากาเสะไอ้นี่
โกหยีใช่ไหม
อ๋อเหรอ
มันมั่ว
นี่ไงปั้นสดปั้นสด
นี่ ขนมจีบต้ม
นู่นไปดูปั้นสดดูปั้นสดสด
นี่ดูเขาปั้นสดๆเลยเธอ
ฝั่งนู้นเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าลูก
เห็นไหมคะว่า แป้งเนี่ยจะบางมากๆเลยแล้วเขาใส่ไส้แบบอัดเต็ม
นี่ฮะ
ใช่
แล้วก็มีทั้งไส้กุ้งมีทั้งไส้
นี่เราเล่นขนมจีบนั่ง
ใช่
หมูมีทั้งไข่แดง
คือข้อสำคัญคนอื่นนะเขาทำด้วยวิธีอื่นแต่อันนี้เป็นถ้าเป็นโกหยีต้องเป็นลูกชิ้นเอ้ยไม่ใช
ครับ
ต้ม
่
ขนมจีบต้ม
ขนมจีบต้ม
คือคนอื่นเขานึ่งไงที่นี่เขาขี้เกียจนึ่งเลยต้ม
ต้มเลย
ไม่ใช่เขารู้สึกว่าต้มแล้วมันนุ่ม
นะฮะ
มันนุ่ม
มันนุ่มกว่า
ดี
มันนุ่ม
มันนุ่มกว่าต้มแล้วมันนุ่มกว่า
และสูตรเด็ดก็คือว่าน้ำจิ้ม
นี่
น้ำจิ้ม
นี่นะคือแซ่บมากๆ
โอ้โห
น้ำจิ้มของเขาคือสุดติ่งกระดิ่งแมว
ใช่ค่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วเอาโอ้โหร้อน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 โอ้โห
นี่ มาแล้วมาแล้วมานี่ เห็นไหมเห็นไหมโอ้
บับเขาให้
วันอา
โอ้ย
ย
ใหญ่ขึ้นทุกงาน
ใช่ใช่แล้วไม่รู้เป็นไรมันใหญ่ขึ้นทุกงานเลย
ใหญ่ขึ้นทุกงาน
นี่ต่อไปต้องปั้นแล้วนะ
ใช่ต่อไปจะเป็นหนึ่งลูก 8,000 บาท
หนูว่านะ
ใหญ่ไปนิดนึง
หนูว่านะ คนทำขี้เกียจปั้น
ไม่ใช่เขาใจดี
อยากให้ไวๆไง
โอ้มันใหญ่มาก
เขาอยากใ
ลูกใหญ่มาก
มันใหญ่มากมาที่นี่
ห้ไส้เต็ม
และที่แน่ๆนะครับมาที่นี่เสร็จแล้วอย่าพลาดเด็ดขาด
น้ำพริกป้าติ๋วกม 7
ป้าติ๋วครับ
ทิ้งท้ายในรอบนี้
ป้าติ๋วนี่คือสุดยอดของเรา
ตอนนี้ป้าติ๋วอยู่ไหนอยู่สวิตเซอร์แลนด์
นี่ไงป้าติ๋วนี่ไงป้าติ๋ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับป้าติ๋วอยู่สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ป้าติ๋ว
ไปพักผ่อนไปพักผ่อน
ไม่ป้าติ๋วเนี่ยมีทั้งน้ำพริกไม่รู้กี่ร้อยชนิด
มีอาหารอีก
ใช่
ท่านผู้ชม3กระปุกร้อยหาซื้อที่ไหน
ใช่
มันไม่มีทางแล้วนี่คือตัวที่ออกใหม่ล่าสุดกี่คะแนน
ใช่อันนี้อร่อยมาก 10คะแนน
นี่10 คะแนนเต็ม
10
เต็ม
10 คะแนนเต็มครับ
คะแนนเต็ม ปลากรอบ 3 รส
แล้วอยากจะบอกว่าน้ำพริกป้าติ๋วหรือน้ำพริกบางเจ้าดีกว่า ดูเหมือนกระปุกใหญ่แต่ตูดเว้าไปถึงสุดฝาแต่อันนี้
แต่นี่ไม่ใช่
ตูดตื้นมาก
ใช่เพราะตอนนั้นเราสั่งไม่ทัน
มันไม่ทันนะ
ไม่ทัน
เราสั่ง
ถ้าทันเราจะให้ว้าวแล้ว
เราจะให้เว้า
ไม่ใช่
โอเค อันนี้ก็คือเป็นบางส่วนของครัวคุณต๋อยเรา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว มีทอดมันอีกป้า
เอาไม่ทอดมันอีก
เจ้าอร่อยทิ้งท้ายใช่อันนี้เป็นทอดมันจากสิงห์บุรีค่ะใช่ก็อยู่ในโซนนี้
ติ๋วมีทอดมัน อย่าพลาดเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเรามีงานครัวคุณต๋อยยก
ห้ามพลาดนะฮะ
ยกครับ
ทัพกันที่
ครับ
เซ็นทรัล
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 อุดร
อุดรค่ะ
อุดรตั้งแต่วันนี้
21
ถึงวันที่2 พฤษภาคม
จนถึง
พฤษภาคม
2
ค่ะ
ใช่
พฤษภา
ขอยืมวลีคุณณวัฒน์ครับแชร์เลยแชร์เลยแชร์
แชร์
แชร์ไปแชร์ไป
แชร์ไปแชร์ไป
แชร์ไปเยอะๆ
ครับ
ฮะช่วงนี้
แล้วก็
กดไลค์กดแชร์หน่อย
กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ครับ
YouTube กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับกด
ใช่ใช่
ใช่
Subscribe สับต้นหอมอะไรสับอะไรก็ว่าไป
ใช
อ่ยาก
ใช่
นะ
สับอะไรก็สับนะคะ
นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย โอ้ย
โอ
โอ้โ
มา
้
ห
แล้วไป
ฝากกลับไปก่อนเถอะ
ใช่
มา
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับได้ลูกมาใช่ใช่